กลับมาใน EP 3 นะครับ จะเป็น Great Sword นะครับ หรือว่าดาบเล่มใหญ่นะครับ ก็คือจะเป็นเล่มนี้นะครับ การโจมตีของดาบนี้นั้นโหดมากนะครับ แต่ว่าจะใช้เวลานานในการชาร์จเหมือนกัน ซึ่งดาบเล่มนี้มีสถานะพิเศษที่ดีมาก คือในระหว่างที่เราชาร์จ ขออภัยครับ ซึ่งในระหว่างที่เราชาร์จ จะเป็นการบล็อกการโจมตีอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะทำให้เขาโจมตีไม่เข้าและเรายังสามารถสวนไปด้วย Focus Strike ได้อีกต่างหาก แต่ก็แลกกันกับการที่ต้องใช้เวลาชาร์จนานนะครับ ซึ่งการชาร์จเนี่ยเราสามารถชาร์จไปด้วยเดินไปด้วยได้นะครับ เพื่อที่จะเดินเข้าไปหาศัตรูแล้วได้ปล่อยทำ damage ไป เป็นดาบที่มี damage เยอะมากครับ อันนี้คือการชาร์จแบบคลิกซ้ายนะครับ และการชาร์จแบบคลิกขวา ก็จะเป็นการเสยนะครับ ส่วนการตีแบบ combo นะครับ อันนี้ใช้เวลาเยอะมากจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับดาบอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นการ combo คลิกขวานะครับ อันนี้ก็คือเป็นท่างัดนะครับ วิ่งมากด C แล้วก็งัดขึ้นไปทุบลงมานะครับ ต่อไปเรามาใส่ Souljade กัน Souljade ของ Great Sword นี่มีเยอะมากนะครับ มีถึง 6 อัน เริ่มแรกเลยนะครับ เป็น Shockwave นะ Shockwave เนี่ยทำให้ combo การโจมตีด้วยข้างขวาของเราอะครั้งที่ 2 เป็นการชาร์จนะครับ แล้วทุบลงมา ต่อไปเป็น Aerial Lens นะครับ เป็นการอัปเกรดการชาร์จด้วยคลิกขวาของเรา ให้ damage มีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับ จะเห็นได้เลยว่าพื้นกระจายดูโหดมาก นี่นะครับ ตอนฟาดลงมา อันนี้ครับคือเป็นการอัปเกรดจาก Aerial Lens นะครับ ต่อไปเป็น Inferno Slash นะครับ Inferno Slash เนี่ยจำกัดไว้ที่ชาร์จต้องแค่ 2 ครั้งนะครับ หรือว่า Stage 2 นะครับ ถ้าเกิดสำหรับคำแนะนำในเกม ถ้ามากกว่านั้นจะไม่ติดนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเราชาร์จ 3 ครั้ง โอเค 3 แล้วปล่อยเป็นการฟันธรรมดา หมายถึงว่าเป็นการฟันแบบชาร์จนี่แหละ แต่ว่าเป็นแบบธรรมดายังไม่ใส่ Souljade แต่ถ้า 2 ครั้งครับ ปล่อยกลายเป็นไฟนะครับ แล้วไฟนี้จะสร้างสถานะ burn ให้คู่ต่อสู้ของเรานะครับ เขาเลือดเขาจะลดลงไปเรื่อยๆด้วย ถ้าโดนไฟลองเรียกมาโดนกัน เนี่ยสังเกตจากเลือดเขาที่ค่อยๆลดและไฟที่ไหม้ตัวอยู่นะครับ โอเคหลังจากนี้ เราก็จะมาดู 7 อันต่อไปนะครับ หลังจาก Inferno Slash ก็จะเป็น Overlord Overlord นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเจ็ดที่เยี่ยมยอดมากๆสำหรับอาวุธนี้นะครับ คุณสมบัติของ Overlord คือจะทำให้การที่เราชาร์จอยู่เนี่ย กว่าจะเข้าขั้นสุดเราต้องชาร์จนานใช่ไหมครับ กลายเป็นว่าถ้าระหว่างที่เราชาร์จอยู่มีคู่ต่อสู้มาพยายามโจมตีเรา จะทำให้เราเข้าสู่ สภาวะการชาร์จขั้น 3 และปล่อยออกมาได้เลยในตอนนั้นเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับ ให้เขาเข้ามาโจมตีเราโดยที่เราชาร์จอยู่นะครับ แต่ต้องไม่ใช่ท่าที่เป็นชาร์จเหมือนกันนะครับ ต้องเป็นการโจมตีด้วยร่างสีขาวปกติ เนี่ยครับ หลังจากที่เขาโจมตีเรา เราก็จะเข้าขั้น 3 เลย แต่เนี่ยเข้าก่อนแล้ว เพราะว่าบอทตัวนี้ดูจะดื้อมากเลย ไม่ค่อยมาโจมตีเราเลยนะครับ พออยากให้โจมตี เราต้องการโดนโจมตีที่ไม่ใช่ชาร์จนะครับ โอเค งั้นขอข้ามเลยแล้วกัน อ๋อ แล้วก็ดาบใหญ่หรือ Great Sword เนี่ยครับ ก็จะมีสถานะที่ดีมากที่เรียกว่า Stone นะครับ ก็คือในระหว่างที่เรา ชาร์จอยู่จากการโจมตีของคู่ต่อสู้อัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้ว ต่อไปเป็น Great Sword Zap นะครับ ก็คือ เป็นการสะท้อนดาบ แล้วก็โจมตีอีกหนึ่งครั้งด้วยสถานะร่างสีทอง แล้วก็ดูดเลือดหรือเกราะมา 65% ของ damage ที่ทำได้เหมือนอาวุธอื่นนะครับ ต่อไปนี้เป็น 7 สีทองนะครับ ของดาบ Earth Shake ของดาบใหญ่นะครับ ชื่อ Earth Shaker นะครับ ประมาณว่า ถล่มทลายพระสุธาไปเลยนะครับ เขย่าโลกาไปเลย ก็คือการชาร์จสู่ stage ที่ 3 อันนี้คือทำไว้ ไม่ให้ทับซ้อนกับ Inferno นะครับ เพราะว่าอันนั้นน่ะ ชาร์จได้แค่ 2 ครั้งจะเป็นไฟ แต่ถ้าชาร์จ 3 ครั้งก็จะเป็น สายฟ้านี้ครับของ Earth Shaker ซึ่งแรงมากเลยนะครับ นอกจากที่จะชาร์จหมุนๆไปแค่นั้น ถ้าเราเกิดคลิกซ้ำ หรือว่าถ้าใครกะจังหวะกลัวไม่แม่นคลิกรัวๆก็ได้ครับ จะเป็นการฟาดลงมาด้วยอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้ครับ แล้วถ้าเรา กดรัวๆไว้ตั้งแต่แรกที่ปล่อยไปเลยคือจะหมุนหลายรอบมาก คาดว่าเลือดกับถ้าเป็นเกาะสีขาวเนี่ย น่าจะชุดเดียวนะครับ ตายแน่นอน พอเปิดโหมดให้โจมตีก็หายไปไหนซะแล้ว โอเคมาแล้วครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ damage เยอะมากเยอะจริงนะครับ แล้วก็มีฟาดลงมาอีกครั้งด้วย ซึ่งฟาดครั้งสุดท้ายก็แรง โหดนะครับ ถ้าได้ปล่อยไปนี่คือ ถ้าโดนก็ตายได้หมดเลย 2-3 ตัวนะครับ แรงจริงครับอันนี้ โอเคหมดกันไปแล้วนะครับสำหรับดาบใหญ่และเจดนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
Combat worthy once more.